สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมเท็ดดี้และรายการ zad Channel ฮะสำหรับวันนี้ครับผมเราจะนำอุปกรณ์ในการติดตั้งโทรศัพท์มือถือเข้ากับรถยนต์ตัวหนึ่งมาทำรีวิวให้ชมครับเจ้าตัวนี้ราคาเพียงแค่ สี่สิบแปด บาทเท่านั้นฮะหากคุณผู้ชมกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอเพื่อสั่งซื้อจาก Lazada ครับผมวันนี้ฮะเรานำเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้มียี่ห้อว่าโอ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 โฮโยครับผมโอโฮโยโอ้ยอ่านผิดนะฮะเจ้าตัวนี้เขียนว่า Multi Function Phone Holder มันบอกว่าทำอะไรได้หลายอย่างนะครับแต่เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่าทำอะไรได้หลายอย่างจริง ๆ หรือเปล่าครับ เจ้าตัวนี้นะครับผมซื้อมาจากร้าน มิสเตอร์ ดี ไอ วาย อะครับผมก็ซื้อมาในราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทครับแต่ปรากฏว่ามาเจอในเอ่อ Lazada ถูกกว่าแบบร้อยกว่าบาทแบบนะประมาณ หนึ่งร้อย บาทนะครับก็เลยเออเดี๋ยวมารีวิวให้คุณผู้ชมดูก่อนแล้วกันนะครับมาเรามาแกะกล่องกันดูกันเลยดีกว่าครับเมื่อแกะกล่องมาฮะเราก็จะพบว่าเขาอยู่ในถุงพลาสติกนะครับชิ้นเดียวฮะหน้าตาเป็นแบบนี้มีส่วนนี้นะครับหนุ่มโอส่วนนี้จับโทรศัพท์มือถือฮะตัวจับโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยสามารถที่จะหมุนได้หลายทิศทางเลยนะเดี๋ยวเราลองโทรศัพท์มือถือมาจับดูซินี่ตรงนี้เขาอ้าขึ้นมาได้นะครับอ่ะลองเอามือถือเรามาใส่ดูสำหรับคนที่อยากจะใช้มือถือเป็น จี พี เอส เป็นอะไรพวกนี้ครับก็สามารถจะใช้ได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนครับผมจะเอาไว้ดูหนังฟังเพลงนะครับหรือว่าจะเอาไว้เปิด จี พี เอส หรือว่าเอาไว้ใช้ประโยชน์อย่างอื่นก็สามารถทำได้ครับผมอ่ะแกะออกมาละในส่วนของตรงนี้ครับแล้วในส่วนของตรงนี้ยังสามารถที่จะยืดหดได้ด้วยนะโดยการกดปุ่มปุ่มนี้นะครับพอกดปุ๊บไปเนี่ยเราก็จะยืดออกมาพอปล่อยปุ๊บเขาก็จะล็อกเลยนะครับเหมือนจะได้ประมาณ สองสาม ระดับนะครับแล้วก็เมื่อดันเข้าไปกดและดันเข้าไปก็ยืดหดได้นิดนึงครับผมอ่ะทีนี้มาสู่ดูในส่วนของตัวนี้ครับผมเวลาจะใช้นะก็สามารถที่จะปรับได้อีกถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยนะครับแต่ว่าต้องกดปุ่มปุ่มนี้ก่อนนะแล้วในส่วนของตัวจับของเขาเนี่ยนะครับยังหมุนได้อีก สามร้อยหกสิบ องศาแต่ว่ามันค่อนข้างจะแข็งและแน่นหน่อยนะครับนี่มันค่อนข้างอุ้ยโดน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 กล้องโดนกล้องนะครับมันค่อนข้างจะแน่นนิดนึงนะครับแต่มันก็หมุนได้นะเวลาที่เราจะใช้นะครับเราก็แค่คลายไอ้เจ้านี้ออกมาครับผมเจ้าก้ามปูตรงนี้มันก็จะอ้าออกมาและเราก็เอาไปหนีบกับในส่วนของกระจกรถส่องหลังรถเราได้ครับบีบให้เขาจนแน่นเลยนะจากนั้นก็เอาเจ้าตัวนี้หนีบโทรศัพท์มือถือของเราครับไปเดี๋ยวเราลองไปดูในรถยนต์จริงๆเวลาเราติดตั้งกันดีกว่าครับ
เวลาที่เราจะติดตั้งนะครับ เราก็อ้าเจ้าก้ามปูนี้โดยการใช้วิธีหมุนครับผมแล้วก็ล็อกเข้ามาครับนี่ฮะที่ตัวเจ้าตัวกระจกสองหลังครับ จากนั้นก็หมุนกลับคืนไปในอีกทิศทางหนึ่งให้เขาแน่นเลยครับผมแน่นเลยนะ เอาจนแน่นเลยนะครับ จากนั้นก็ปรับครับผมปรับองศาของเราลงมาแบบนี้ปึ๊บขึ้นมาเอาแบบไหนองศาแบบไหน เราก็ติดตั้งโทรศัพท์มือถือของเราเข้าไปได้เลยครับปึ๊บนี่จะเอาแนวตั้งแนวนอน เอาแบบนี้ก็ได้เลยครับผมแล้วแต่ว่าเราจะชอบว่าอยากให้เขาอยู่ประมาณไหนเอาแบบนี้ก็ได้ จะได้ไม่บังกระจกหน้ารถนะครับคุณผู้ชมฮะค่อนข้างจะแข็งแรงและแน่นหนาทีเดียวเลยนะ จะบิดมาข้างเราก็ได้นะฮะข้างคนขับหรือว่าจะบิดไปที่ข้างคนนั่งให้เขาเอ้ยดูหนงดูหนังไปด้วยในระหว่างที่รถวิ่งก็ใช้ได้เลยนะครับสำหรับผมว่ามองว่ามันสะดวกดีเหมือนกันนะ แต่ว่าเวลาที่เราใช้งานจริงๆ เวลาขับรถเนี่ยมันอาจจะมีอาการสั่นเกิดขึ้นได้บ้างอยู่เหมือนกันนะครับผมนี่ แต่ถ้าเราไว้ใช้ในแบบเฮ้ยชั่วครั้งชั่วคราวแบบสายมาปุ๊บเราก็กดรับจากตรงนี้นะครับผมในกรณีที่รถเราไม่มีอุปกรณ์การเชื่อมต่อบลูทูธนะครับกดตรงนี้รับหรือว่าจะเปิดเพลงเปิดเพลง หรือว่าจะเปิดเป็น จี พี เอส ก็สามารถใช้งานได้อย่างดีเลยครับ ไม่ว่าเราจะใช้งานของเขาให้เป็น จี พี เอส แบบนี้นะครับ หรือว่าจะเลือกที่จะดูหนังฟังเพลง หรือว่าจะดู YouTube ก็สามารถที่จะ control ได้ง่ายๆเลยครับ ผมจะสั่งสายโทรเข้าโทรออกจะทำอะไรก็ง่ายดายเหลือเกินเหมือนการใช้โทรศัพท์มือถือทั่วๆไปเลยครับ แต่ว่าสะดวกสบายตรงที่ว่าไม่ต้องไปวางไว้ตรงไหนครับ ผมไม่ต้องไปติดที่กระจกหน้ารถครับ อาจจะทำให้ฟิล์มเสียได้เวลาที่เขาร้อนมากๆครับ เจ้าตัวนี้นะฮะอาจจะมีอาการสั่นบ้างอย่างที่บอกเวลาที่เราขับรถนะครับ เพราะฉะนั้นก็อาจจะใช้ในเวลาที่จำเป็นเท่านั้นก็น่าจะเหมาะสมมากกว่าครับ ผมพอดูตรงนี้เนาะแม้ว่ามันจะปรับองศาได้หลากหลายทิศทางมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับผมแต่ก็ด้วยความที่เขายาวออกมาแบบนี้ก็อาจจะเกิดปัญหาการสั่นอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้แหละครับ แต่ถ้าเทียบกับราคาในการใช้งานแล้ว สี่สิบ กว่าบาทแบบนี้ครับผมเวลาที่เราต้องการการนำทางต่างๆ ตรงนี้เป็นอะไรที่สะดวกมากเลยครับ อย่าลืมกดสั่งซื้อที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ